วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจถาวรของ Blox Fruits รับกด game pass และ fragment ในราคาถูก บริการกด gem ให้กับ All Star ทั้งโลก 1 และโลก 2 และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม โอเคนะผมสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับไม่ได้เจอกันนานนะครับสำหรับ Blox Fruits นะครับผมในที่สุดนะครับก็ มีข่าวนะครับว่าจะอัปเดตแล้วนะครับผมหลังจากที่หลายๆคนนั้นเล่นกิจกรรมอันนี้ไปนะครับผมใครที่พลาดนะครับบอกเลยว่าพลาดมากจริงๆเพราะว่าอีเวนต์นี้มันมีแค่อาทิตย์เดียวใช่ไหมมันจะมีอยู่2อย่างนะครับทุกคนเดี๋ยวพาไปดูนะครับอันนี้ขอย้อนอีเวนต์เก่าก่อนแล้วกันนะครับทุกคนอีเวนต์เก่ามันเรียกว่าอีเวนต์ได้ไหมผมว่ามันน่าจะเรียกว่าอีเวนต์แล้วกันเพราะว่ามันมีแค่อาทิตย์เดียวนะครับก็คือนี่เลยครับผมได้แลกฮาคิมาแล้วนะครับอีเวนต์ที่แล้วมันจะมีฮาคิที่เรียกได้ว่าเป็นฮาคิที่ rare มากๆครับตอนนี้ไม่น่ามีคนมีแล้วนะนอกจากว่าคนที่เล่นนะตอนนั้นนะครับนี่คือ4ฮาคิ ที่แลกกับ NPC ตอนอีเวนต์นั้นนะครับอันนี้คือฮาคิ1ต่อมาครับไอเทมชิ้นที่2ครับผมนั่นก็คือ นี่เลยครับผม หมวกปาร์ตี้ครับ หมวกปาร์ตี้อันนี้ทำอะไรได้ครับนี่ครับเดี๋ยวพาไปดูเลยพอไปคุยกับเนิร์ดนะครับเดี๋ยวเนิร์ดจะบอกนะครับว่ามันทำอะไรได้มันจะบอกว่า accessory นี้นะครับจะ boost 10% EXP นะครับแล้วก็ได้ Energy 400 แล้วก็ Health อีก 400 นะครับทำให้หมวกอันเนี้ยเป็นระดับ mythic ที่เรียกได้ว่า OP มากๆสำหรับใครที่ตอนแรกผมจะทำคอนเทนต์ประมาณว่าเวล1เนี่ยเก็บอันเนี้ยไปแล้วก็มาแลกแต่ว่าตอนนั้นคือไม่ทันแล้วอีเวนต์มันหมดไปแล้วนะครับทำให้ตอนนี้ผมมีแค่หมวกอันนี้แล้วก็ต้องรอเล่นในอัปเดตหน้านะครับพูดถึงอัปเดตหน้านะครับอัปเดตหน้าเนี่ยมีปล่อยประมาณวันไหนนะครับเอาจริงๆนะประมาณกลางอันนี้ก็กลางเดือนแล้วใช่ไหมทุกคนกลางเดือนแล้วนะครับประมาณอาทิตย์หน้านะครับก็จะมีอัปเดตที่เป็นคริสต์มาสนะครับปล่อยออกมาแล้วก็จะหมดอัปเดตประมาณปลายเดือนหน้า ใช่ปลายเดือนมกรานะครับทุกคนก็ทำให้อีเวนท์ที่เป็น candy เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันไม่ใช่อัปเดตแบบ10 กว่าๆนะอันนี้ผมคาดว่านะครับเพราะว่าปีที่แล้วมัน รู้สึกมันอัปเดตมาแล้วก็อัพเกาะมาด้วยนะใช่ปะที่มันเป็นเกาะในทะเลที่2อันนี้อาจจะเป็นประมาณนั้นแต่ว่าผมว่าปีนี้ผมคิดว่ามันคงไม่อัปเดตเกาะเข้ามาแต่ว่าจะเป็นอีเวนต์นะครับทุกคนแล้วก็เรื่องเผ่า V4 เนี่ยตอนนี้คือมันก็ยังเป็นปริศนาอยู่นะครับผมเลยไม่ทำคลิปนะฮะในอนาคตเนี่ยมันจะมีแน่ๆนะครับที่เกี่ยวกับ V4 เนี่ยมาแน่ๆนะครับทุกคนก็ต้องรอดูติดตามกันดูนะกันนะครับเพราะว่าไอ้เรื่องเผ่าเนี่ยแอดมินเนี่ยค่อยๆ spoil มาเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ายึกยักทำไมนะก็หลายๆคนก็น่าจะทำ quest เปิดประตูเปิดคันโยกเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมอันนั้นก็แนะนำให้ไปทำนะครับทำให้ครบเพราะว่าพอมันมีพวก trial บททดสอบของแต่ละเผ่าเพื่อขึ้น V4 เนี่ยจะได้ทำกันง่ายๆนะครับอ่ะเดี๋ยวพูดไปไกลแล้วกลับมาที่คริสต์มาสนะครับตัวคริสต์มาสนะครับมันจะมีอะไรบ้างนะครับแน่นอนครับว่าไอเทมเก่าๆนั้นกลับมาแน่นอนนะครับกลับมาแน่ๆผมคิดว่าแน่นอนนะครับนั่นก็คือ Elf Hat ครับผมทุกคนครับ Elf Hat นะครับแล้วก็รู้สึกเหมือนจะเป็นซานต้านะครับ2อันนี้นะครับทุกคน2อันนี้จะกลับมาให้แลกอีกครั้งหนึ่งนะครับถามว่ามันดีขนาดไหน ถ้าถามว่ามันดีขนาดไหนนะครับทุกคนผมคิดว่ามันคงไม่ได้ดีแบบขนาดไอ้หมวกอันนี้หรอกนะครับไอ้หมวกที่ผมใช้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบดีขนาดนั้น แต่ว่าถามว่ามันใช้ได้ไหมผมว่ามันใช้ได้เลยสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่อะไรประมาณนี้นะครับเอาจริงๆมันมี tier list ที่ผมทำไว้แล้วนะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วกันนะไอ้ tier list อันนั้นนะครับแต่ว่ายังไม่อัปเดตอันใหม่เข้าไปเลยนะครับ Elf Hat ทำอะไรได้ครับ Elf Hat นะครับElf Hat เนี่ยจะเพิ่มความเร็วการวิ่งนะครับ 20% นะครับแล้วก็ 10% ของ melee damage นะครับแล้วก็ลด 50% cooldown skill นะครับของ melee แล้วก็ sword นะครับทุกคนก็คือไอตัวเนี้ยนะครับมันจะลด cooldown แล้วก็ดาบก็จะลด cooldown ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่คือหมวกของเอลนะครับต่อมาครับหมวกซันต้าทำอะไรได้ครับหมวกซันต้านี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับผลปีศาจนะ ใช่ไหม 30% นะครับวิ่งเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้นี่ฮะผลปีศาจ 12.5 นะครับแล้วก็ดาบเนี่ยแรงขึ้นนะครับ 12.5% นะครับแล้วก็เพิ่ม 400 Health แล้วก็ Energy นะครับอันนี้คือค่อนข้าง OP เลยนะครับสำหรับอันนี้นะสำหรับใครที่เล่นผลปีศาจเนี่ยใช้ได้เลยเพราะว่าไอตัว Dark Code เนี่ยมันก็ boost เหมือนกันนะ boost แต่ boost เยอะกว่านิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดใส่ไอตัวซันต้าเนี่ยก็อาจจะแบบเล่นเป็นดาบก็ได้ผลปีศาจก็ได้สำหรับใครที่ชอบสายแบบไฮบริดนะครับทุกคนก็คือดาบหรือว่า Blox Fruits โอเคเดี๋ยวเราเข้ามาใน Discord กันก่อนดีกว่านะครับใน Discord มีอะไรบ้างนะครับก็ใน announcement นะใน announcement ก็จะมีเกี่ยวกับ new event นะครับที่เขาบอกไปนะครับก็คือไอตัวของ Party Shop หรือว่าไอครบ1เขาเรียก 1,000 ล้านการเข้าดูอะไรนั่นแหละครับทุกคนแน่นอนครับว่าอีเวนต์เนี่ยมันผ่านไปแล้วใช่ไหมอันนี้คือจะเป็นช่องที่การแจ้งเตือนนะแล้วก็จะมี Sneak Peek เนี่ยไอตัว Sneak Peek เนี่ยมันไม่ค่อยมีเลยนะถ้าสมมติว่ามันจะมีคริสต์มาสเนี่ยส่วนมากจะมีจากตรงนี้มานะครับตอนนี้ dev ก็ on แหละแต่ไม่รู้ว่าเขาจะ spoil เมื่อไหร่นะครับก็ต้องรอดูนะครับตัวเกมอัปเดตนะครับตัวโซเชียลมีเดียเดี๋ยวไปดูดีกว่าโซเชียลมีเดียนั้นมีอะไรเอาเป็นลิปอินด้าก่อนแล้วกันนะครับลิปอินด้าเรามาดูที่ลิปอินด้านะครับลิปอินด้าก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะนอกจากเอ้ยโอ้โหเผาอันนี้ก็จะเป็นอันเก่านะที่เป็นผลแสงอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันอาจจะอัพเข้ามานะแล้วก็เดสเต็ปเนี่ยอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันอัพไปหรือยังนะแต่เท่าที่ดูก็คิดว่าน่าจะยังนะครับ Dark Light Death Step อะไรเนี่ยอาจจะเข้ามาส่วนอันนี้คืออะไร ทาคิหรอหรือเป็นอะไรทำไมเป็นหน้าตาแบบนั้นแล้วมันไปเล่นนี่ครับ what the ก็รอดูกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะเพราะว่าเอาจริงๆคือตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวคริสต์มาสอะไรจะมานะครับผมหวังว่านะอยากให้ได้มีดาบคริสต์มาสอะไรสักอันหนึ่งหรืออะไรก็ได้ที่มันใหม่กว่าเมื่อก่อนไม่ใช่แค่เอาหมวกเอาอะไรมานะครับนั่งดูแล้วนะครับทุกคนนั่งดูหลายทวิตเตอร์เลยนะมันก็ไม่มีนะครับไอตัว leak ของ Blox Fruits ไงก็ตามก็เดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันนะครับ ส่วนคริสต์มาสเนี่ยมันจะประมาณไหนก็อย่างที่บอกครับว่าอาทิตย์หน้านะครับเพราะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยมันจะมีอัปเดตทั้งหมดประมาณคือหลาย map เลยแหละแต่ว่ายกตัวอย่างก็จะมี Anime Adventure ที่ผมเล่นนะครับก็จะมีอัปเดต All Star Tower Defense ก็จะมีอัปเดตคริสต์มาสนะครับแล้วก็ตัว Blox Fruits ที่ผมเล่นเนี่ยอันเนี้ยมาแน่นอนแล้วก็กะว่าจะเล่นด้วยนะครับประมาณนี้สำหรับตัวอัปเดตคริสต์มาสนะครับส่วนผลปีศาจเนี่ย ผมไม่รู้ว่าผลใหม่จะมาหรือเปล่าหรือว่าผลปีศาจที่ตื่นแล้วถูก rework ปรับ skill effect อะไรเงี้ยจะมีหรือเปล่าอันนี้คือเท่าที่ผมไปหานะมันยังไม่มีเลยนะครับมันยังไม่มีเลยให้ดูเลยนะฮะถ้าใครไปดูเห็นอะไรก็ฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับเพราะว่ายังไงก็ตามอัปเดตเนี่ยยังไม่มีตัวเขาเรียกอะไรเป็น leak อะไรที่ปล่อยจากทางผู้พัฒนาเลยช่วงนี้ก็หลายๆคนก็น่าจะ enjoy กับ Blox Fruits นะครับเพราะว่ามีอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์หลายคนนี่เข้ามาเล่น Blox Fruits ซะส่วนใหญ่แบบหลายมากหน้าหลายตาเลยก็อันนี้เป็นอันที่ยินดีมากเพราะว่าอยากให้ทุกคนนั้นมาเล่น Blox Fruits กันนะครับเพราะว่า Blox Fruits เนี่ยเป็น map หนึ่งที่ผมเริ่มเล่น Roblox แล้วก็มาเล่น Blox Fruits เนี่ยผมคิดว่า Blox Fruits เนี่ยแม่งน่าจะเป็นอะไรที่สนุกมากฟาร์มนู่นฟาร์มนี่มีปริศนาอะไรคือมันสนุกมากโอเคยังไงก็ตามครับวิดีโอนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ช่วงปลายปีนะครับจะมี stream นะครับข้ามวันข้ามคืนเลยโดยการที่ผมจะเอา ID ไก่เวล1นะครับฟาร์มจนขึ้นปีใหม่เลยนะครับก็เขาเรียกอะไรแบบเข้าดาวข้ามปีเลยนะสำหรับใครที่สนใจก็รอติดตามกันดูนะครับผมในวิดีโอนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ใครที่งงเกี่ยวกับคริสต์มาสนะครับง่ายๆคือประมาณอาทิตย์หน้าก็จะมีอัปเดตคริสต์มาสนะครับส่วนคริสต์มาสจะมีอะไรก็อีเวนต์เก่าๆอาจจะกลับมาที่ให้แลกเรือก็อาจจะกลับมาเนี่ยไอ้ที่เรือที่หลายๆคนน่าจะเคยเห็นกันนะไอเรือที่มันเป็นคริสต์มาสนะครับอันนั้นอ่ะก็จะมีให้แลกอีเวนต์เก็บ candy นะครับซึ่ง candy ตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่า มีอยู่นี่ candy ก็จะกลับให้มาแลกนะครับผมโดยวิธีการได้ candy ก็คือเรานั้นจะต้อง กำจัด monster ที่เวลพอๆกับเราหรือว่าเก็บกล่องอะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันเพราะว่ามันอยู่อันนี้ทุกคน <laughs> โอ้เรือมันอยู่อันนี้ไอ้พวกเอลอะเนี่ย น่าจะเรือนี้ปะ เรือนี้ใช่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 เรือนี้นี่ครับ เวลาเราขับปุ๊บก็จะมีตึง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  ถ้าเกิดเราไม่ขับ มันก็หายไป <laughs> โอเคอันนี้เรือเป็นเรือที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมโอเคในวิดีโอนี้ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่รับชมนะครับในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมไว้เจอคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยผมในวิดีโอถัดไปจะเป็นเกี่ยวกับแมปอะไรนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย